รถเก๋งขนาดเล็กนะครับผมจากค่ายมอริสกาลาดนะครับ MG นะวันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 4,900 บาทรถปี 2019 นะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไป สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับจูเนียร์ PC นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครที่กำลังตามหารถไปใช้งานนะประหยัดประหยัดเลยผ่อนเพียงแค่เดือนละ 4,900 บาทนะครับเด็กนักศึกษาจบใหม่นะครับผมคนเพิ่งเริ่มทำงานนะครับอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปออกคันนี้สบายๆนะครับผมผ่อนง่ายๆไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับและรถเขาให้ออปชั่นมาดีมากเลยนะวันนี้นะครับพูดกันมานานแล้วรถที่ผมจะมาเสนอนะครับผมเป็น MG3 นะครับ 1.5 ดีเซลนะครับผมตัวสี two-tone นะครับผม minor change เรียบร้อยแล้วเป็นปี 2019 นะครับลักษณะหน้าตาของเขาบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวสวยงามมากเลยนะครับผมเริ่มจากไฟหน้าของเขาดูก่อนเลยนะไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เลยนะครับผมปรับองศาขึ้นลงได้นะครับว่าความสูงต่ำของไฟจะเป็นยังไงนะครับ มีไฟ Daytime Running Light ออกมาเป็นขอบงี้นะเป็นแบบนี้ ดูสวยงามมากเลยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมตรงนี้เป็นรังผึ้งหล่อๆแบบนี้เลยถือว่าออกแบบมาได้สวยงาม เข้ากับตัวรถมากเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับว่าเขาจะให้ออปชั่นอะไรเรามานะครับ ล้อคันนี้นะครับผมเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับผมขนาดขอบ 15 นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยเนาะแบรนด์ MG 185/65 นะครับขอบ 15 คันนี้ยางของเราก็เปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถือว่าใช้งานได้อีกยาวเลยครับ Maxxis โอเค ด้านข้างนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสีเดียวกับตัวรถสวยงามแบบนี้เลยกันศาสตร์หลังคาดำติดมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วตัวหลังคาดำเป็นสี two-tone นะครับผมสวยงามแบบนี้เลยโอเคมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับผมบอกเลยว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันที่หลังครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อน เชื้อเพลิงเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าน้ำมันดีเซลตอนนี้ค่อนข้างประหยัดมากๆเลยในยุคสมัยตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดใครที่อยู่ในยุคนี้และได้ดูคลิปผมตอนนี้จะรู้เลยว่าน้ำมันแพงมากๆครับด้านหลังนะครับผมไฟท้ายของเขาจะมาพร้อมกับไฟท้ายเป็นตัวเดียวเป็นเหมือนไฟท้ายที่เป็นเสาด้วยแล้วก็เป็นลงมาแบบนี้ด้วยนะครับผมเป็นไฟท้าย LED นะครับผมสวยงามแบบนี้เลยมีไฟเบรกถึง3จุดนะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังแล้วก็ไล่ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มติดมาให้รอบคันแล้วโอเคสวยงามแบบนี้นะครับมอริสกาลาดนะ MG3 กันชนด้านหลังนะครับผมมีเซ็นเซอร์กะระยะจอดให้ 1 2 3 จุดนะครับผมถือว่าสวยงามเลยนะ เอาจริงผมรีวิวรถมาตั้งหลายคันนะครับเพิ่งเคยเห็นรถที่มีเซ็นเซอร์หลัง 3 จุดนะครับผมออกถือว่าโอเคนะครับสวยงามแล้วก็น่าจะค่อนข้าง make sure นะครับผมกล้องถอยหลังปิดมาให้เรียบร้อยแล้ว จัดว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวรถกันบ้างดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงปะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผมว่าเปิดขึ้นมาของเขาจะเป็นยังไงนะครับผม Morris Garage MG3 นะครับผมตัวดีเนาะโอเค จัดว่าสวยงามเลยนะครับผมด้านหลังของเขาแอร์เย็นด้วยนะ ขนาดยืนอยู่ตรงนี้แอร์ยังกระแทกมาโดนตรงนี้เลยเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับผมภายในของเขาด้านหลังถือว่าให้มาใหญ่พอสมควรนะครับผมแถมยังใหม่อยู่เลยเนาะรถคันนี้นะครับผมลืมบอกไมล์เพียงแค่ 32,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองรถปี 2019 นะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆเลย ด้านหลังนะเปิดมาโอ้โหมีช่องแยกสัมภาระให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยงามโอเค เครื่องมือถอดล้อมีมาให้พร้อมแล้วโอเคครับผมจัดว่าดีนะครับผมรถคันนี้ผ่านนะเบาะหลังพับได้ 60-40 นะครับผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพับจากด้านหน้าให้ดูนะครับตรงนี้มีที่แขวนของนะสำหรับใครที่พ่อค้าแม่ค้านะครับผมจ่ายตลาดก็ได้นักศึกษาจบใหม่นะครับผมต้องการซื้อของกลับไปกินบ้านแขวนตรงนี้นะครับผมแต่ระวังอย่าให้ลงไปหยดนะครับถ้าหยดแล้วซักไม่ออกนะตรงนี้เป็นรอยเป็นเรื่องเลยนะครับผมโอเคด้านหลังนะครับรถของเรา pcccar นะครับตรงนี้เขาเป็นโช้คไฮดรอลิกด้วยนะแต่ว่าที่สำคัญนะครับรถของเรา pcccar นะครับไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับรอยน็อตไม่มีการแกะนะสียังโอเคอยู่นะครับผมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับผมสวยงามทุกจุดดูขอบตรงนี้ได้เลยอย่างที่เคยสอนไปในคลิปนะครับผมตรงนี้ก็ดูได้นะครับผมสีแข็ง กดได้ครับกดได้กดได้รอยแต้มน็อตยังอยู่นะครับผมตรงนี้ โอเคไม่มีการแกะถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไป เปิดมาภายในของเขาค่อนข้างสวยงามนะครับผมด้วยการดีไซน์เบาะออกมาที่เป็นรูป ลายสกอตแบบนี้จัดว่าสวยนะตรงนี้เป็น Kevlar นะครับผมโหสวยงามมากเลยดูวัยรุ่นแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมบอกเลยว่า MG3 นี่ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผมถึงแม้ว่าราคาจะถูกกว่ารถ เพื่อนๆที่แบบว่าราคาเกรดนี้นะครับผม รถขนาดเท่านี้แต่ว่าบอกเลยว่าราคาค่อนข้างต่ำกว่ารถแบรนด์อื่นนะครับผมที่ต่ำกว่าไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าเป็นเงื่อนไขของราคาที่ตกไปตามตลาดว่าคนก็หาซื้อน้อยแต่ผมบอกเลยว่า MG นะครับ Morris Garage เป็นรถที่ดีนะแล้วก็ไฟแนนซ์ก็คือได้ยอดเยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ จัดว่าผ่อนน้อยสบายๆด้วยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นของเขากัน ไมล์หน้ารถของเขานะครับบอกเลยว่าไม่พูดไม่ได้นะสวยงามมากเลยไมล์ของเขานะครับรบกวนดูนะครับ ไมล์เป็นแบบนี้นะครับผมดีเซลเนาะเป็นไมล์เข็มแบบนี้เป็นแบบเป็นวงกลมแบบว่าขอบสีเมทัลลิกอย่างนี้เท่ๆแบบนี้เลยไฟเลี้ยวเนาะไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายปึ๊บปั๊บเกียร์ P ไมล์ 32,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับผมพรมข้างบนโอ้โหรถปี 2019 ไมล์ 32,000 กิโลเมตรผ่อนเพียงเดือนละก็ 4,900 บาทถ้ามาคุยกันหน่อยอาจจะเหลือแค่ 4,500 นะครับผมท่องไว้ในใจเลยดูคลิปจากจูเนียร์ PC นะครับซื้อรถไม่แพงแน่นอนได้รถดีแน่นอนนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเนาะพวงมาลัยจัดว่า ทำออกมาสวยงามนะครับผมกระชับมือนะโอเคเสียงแต่โอเคเสียงแต่เพราะอยู่นะไม่น่าเกลียดโอเคครับแล้วรถของเราทำไมต้องเป็น ทำไมต้องซื้อกับรถเราด้วยนะครับ บอกเลยว่าของเราติดจอติดเปลี่ยนยางมาให้เปลี่ยนของเหลวอะไรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมจอนี้เป็นจอ Android นะครับผมอย่างที่บอกไว้ทางเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราลองฟังเครื่องเสียงกัน ผมจะบอกให้นะครับจอ Android นี่มีผลกับเครื่องเสียงนะครับ ต่อให้เป็นเครื่องเสียงเดิมติดกับรถนะครับ จอก็จะช่วยควบคุมเสถียรภาพของวิทยุนะครับให้เครื่องเสียงให้ทำงานออกมาเสียงดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมแล้วแต่เราจะตั้งค่าเสียงเนาะแต่บอกเลยว่าจอมีส่วน โอเค ไหนดูสักคลื่น ปึ๊บปั๊บ
ไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
โอ้ยคลื่นนี้ไม่เพราะเลย
เรือด่วน
โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังของจริงกันแต่ผมบอกเลยว่า
บริษัทสุภัทราจำกัด
จอดีนะครับ Navigator System นะครับผมแล้วก็ FM AM Bluetooth นะครับผม
ประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้ช่วยเลขาธิการประธานสภา ผู้แทนราษฎร เลขานุการคณะทำงานทางการเมืองของประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็ แอปต่างๆนะครับ YouTube Netflix อะไรโหลดดูได้หมดเลยเหมือนเรามี
เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและที่ปรึกษาด้านระบบ
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับผมแล้วถ้าเกิดต้องการต่อให้เป็น กล้องหน้ารถที่มาแสดงผลตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ เพราะว่าจอเขารองรับอยู่แล้ว เหลือแค่เราติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยก็สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับผมโอเค จอ แอร์เย็นนะครับผมเย็นสบายนะครับแอร์อนาล็อกปรับมือหมุนนะ จัดว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมคันนี้ สวยงามนะครับผมตรงนี้มี power outlet ให้ 1 ช่องนะครับผมแต่ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ถนัดหน่อยนึงนะครับผมไฟฉุกเฉินเขาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเนี่ยสมมุติเราขับอยู่เกียร์ N เงี้ยโอ้ก็ติดมือนะกว่าจะมากดได้ก็หัวพันมั่วซั่วไปหมด แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่มีการลื่นเท่าไหร่มาให้แล้วนะครับ เรื่องของความ safety เขาก็ให้มาพอสมควรนะครับผมกล้องถอยหลังที่เราติดให้ดูนะชัดเปล่า โอเค จัดว่า ชัดนะครับผม กล้องความชัดระดับนี้นะครับผมจากที่ไปติดมานะ เท่าที่รู้มามันประมาณ 3,500 นะครับ ราคากล้องอย่างเดียวไม่รวมจอนะครับผมถึงจะได้ภาพระดับความคมชัดเท่านี้นะครับ เป็นเกียร์ CVT มีระบบ Sequential Shift ด้วยนะครับ บวกลบได้นะครับผมจัดว่าโอเคเลย MG เสียอย่างหนึ่งนะ บวกลบไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยได้ความมันเหมือนแบบว่าเกียร์ธรรมดาตรงที่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะ Sequential Shift ของเขานะจะ กดลงอย่างนี้คือบวกขึ้น กดลงอย่างนี้คือบวกขึ้น อันนี้คือ ทำตรงทำตรงเลยขึ้นก็คือขึ้น ขึ้นก็คือขึ้นอย่างเดียว ลงก็คือลงอาจจะไม่ค่อยมันนะครับ แต่แล้วแต่คนชอบเนาะถ้าสำหรับผมชอบแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บอย่างนี้มากกว่า โอเค เกียร์เบรกมือนะครับ โอเคให้มา ค่อนข้างครบนะครับผมจัดว่าโอเคเลยนะรถคันนี้ใหม่มากๆด้วยบอกเลย ตรงนี้มีอะไรมีกระจกสองหน้าให้นะสองข้างไหมสองข้างครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นไม่ใช่ตัวโลนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอเคด้านหลังของเขาก็จัดว่าสมบูรณ์นะครับผมโอเคแล้วก็แอร์เย็นถึงกันนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับผมใครซื้อไปก็จัดว่าโชคดีพอสมควรนะครับเพราะว่ารถของเขาค่อนข้างใหม่นะเราบอกเลยนะครับ MG3 นะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าเป็นเครื่อง 1.5 เป็นดีเซลนะครับผมช่วงนี้ก็คือ ค่อนข้างหายากนะครับผมรถราคาเท่านี้ไมล์เพียงแค่ 32,000 กิโลเมตรผ่อนเพียงแค่ 4,900 บาทนะครับผมจัดว่าคุ้มมากๆเลยแล้วได้รถปี 2019 อ่ะราคาเบาๆอ่ะครับผมจัดว่าโอเคเลยอ่ะด้านหลังของเขาก็เบาะก็นิ่มดีนะครับผมระยะการพิงของเขาก็ไม่เมื่อยนะแต่ก็ จัดว่ายังแข็งอยู่นะแต่ผมว่าก็ยังโอเคครับยังดีกว่าหลายๆแบรนด์ที่เป็นหลังแนวตั้งกว่านี้เหมือนเรานั่งแคบอ่ะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าคันนี้ถือว่าโอเคนะครับผม อ่ะเบาะพับ 60-40 พับข้างเดียวก็ได้อีกคนนึงนั่งข้างนี้โอเคนะครับผมข้างหลังผมก็พับได้นะ จัดว่าโอเคนะครับผมภายในเบาะใหม่หมดเลยนะครับผมจอกล้องถอยหลังติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพรมตรงนี้ไม่มีรอยเปื้อนนะ เรามาดู belt กันหน่อย โอเคจัดว่าโอเคนะครับผม โอเคผ่านนะครับผมรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมว่าจะมีรอยอะไรบ้างไหมครับไปดูกัน นี่นะครับผมหน้าตาลักษณะห้องเครื่องของเขานะครับ MG3 นะครับ 1.5D ปี 2019 นะครับสี two-tone หน้าตาห้องเครื่องเขาจะประมาณนี้เลยครับผมรถไมล์เพียงแค่ 32,000 กิโลเมตรแน่นอนครับผมห้องเครื่องอย่างที่บอกไปนะถ้ารถไมล์น้อยอย่าไปดูห้องเครื่องเยอะนะครับผมดูแค่ว่าอ่ะดูหม้อน้ำเป็นไงเก่าหรือเปล่าดูแบตสภาพเป็นไงกึงกังไหม แล้วก็เครื่องยนต์เป็นไงเสียงมีเสียงไหมครับดูแค่นั้นพอแต่หลักๆดูเลยนะสันนิสัยของคนนะครับผมถ้าเกิดขายรถตั้งแต่ไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยเราต้องดูเลยนะ รอยน็อตมีการแกะไหม มีการบุบไหมครับผมเม็ดอาร์ตกลมไหมกลมไหมกลมไหมแน่นอนนะครับผมเช็คละเอียดขนาดนี้รถที่ผมเอามาขายมารีวิวเนี่ยต้องแน่นอนอยู่แล้วครับไม่มีนะโอเคไม่มีชนหนักไม่มีชนอะไรด้วยซ้ำนะ ยังไม่มีถอดเก็บสีด้วยซ้ำอ่ะโอเคจัดว่าโอเคนะครับผมรถคันนี้ผ่านนะครับผมมาตรฐานของจูเนียร์ BC โอเคครับหน้าตาของรถลักษณะของรถจะเป็นประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะครับผมในราคาเพียงแค่ 340,000 บาทนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยใครที่ดูคลิปจากจูเนียร์ PC นะครับผมรับไปเลยนะครับส่วนลดพิเศษ 20,000 บาทนะครับผมแล้วยังแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับ2 ปี 20,000 กิโลนะครับผมราคาผ่อนตกแล้วเพียงแค่ 4,900 บาทนะครับผมสำหรับนักศึกษาจบใหม่นะครับใครที่เพิ่งรับปริญญาทำงานได้ประมาณ 6 เดือนแล้วนะครับออกรถสบายๆเลยครับผมทำงานไม่ถึง 6 เดือนแต่มี statement ดีนะครับผมมาคุยกันอีกทีนะครับออกไม่ยากบอกเลยว่าออกง่ายๆเลยนะครับคันนี้เพราะว่ายอดจัดของเขาเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทนะครับผมไม่เยอะเลยผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับโอเคคุยกันหน่อยอาจจะเหลือแค่ 4,500 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับจูเนียร์ PC 0806595145 นะครับผม หรือว่าใครที่อยากเข้ามาดูรถนะครับผมติดต่อผมมาได้เลย และรถคันอื่นของเรา pcccar เป็นยังไงนะครับผมติดตามชมได้จากตรงนี้เลยครับ www.pcccar.com นะครับผม และวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ติดตามผมแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นรถคันไหนนะครับผมติดตามชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจูเนียร์ PC ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ